ใช่ยังพบกันอย่าง official เลยนะคะ ก็คือหลังจากไปคอนพี่แบมใช่ป่ะแต่ไปงานงานก็ <laughs> ก็คือไปทัวร์ต่อไป ไปสำเพ็งก่อนไปหาของเพื่อจะมาซื้อมาตกแต่งยาดมใช่ป่ะเพราะมันใกล้แล้ว แล้วก็ไม่มีก็เลยเดินไปสะพานเหล็ก ก่อนสวยก็คือควิลลี่นะคะ ก็เลยเดินไปสะพานเหล็กใช่ป่ะ ก็ยังไม่ได้อะไรเหมือนเดิม คนเยอะมาก นี่ก็แบบ ตาบูบูสุดยอดนะ น้องฟีเวอร์แบบสุดยอด ก็เลยไม่ได้ใช่ป่ะ ก็เลยแบบ <coughs> ก็เลยไปเดินคลองถมต่อ เพราะว่าเขาบอกว่ามีโมเดลถูกๆ ที่คลองถม ร้อนแบบร้อนจัดเลยอะไม่ไหว ยังไม่ได้อะไรเหมือนเดิม เพราะว่ามันไม่มีจริตที่เราได้ ก็คือหาแบบตกแต่งไม่เจอก็เลยได้แค่ ยาดมเรามันต้องตึ้งๆใช่ป่ะ เราก็เลยแบบ นี่ค่ะ ไปได้มอเตอร์ไซค์มา แล้วรุ่นมันแบบ เอ้ยก็ได้อยู่นะ เหมือนคล้ายๆของพี่บิวอยู่ แต่ราคาน้องก็ตึ้งอยู่ โมเดลแบบรถก็จึ้งอยู่นะพี่บิว เนี่ยดูดิ เนี่ยอย่างเงี้ย เออ พี่บิวน้องจะตั้งอย่างนี้เลย ก็เท่อยู่นะ เนี่ย หรือว่าจะเอาฐานด้วย อย่างนี้หรอ ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาฐาน ก็เลยซื้อมาก็คิดว่ามันน่าจะพอดี มันก็พอดีแหละ แต่เวลาใช้อ่ะ น้องจะสะดวกไหม ตั้งโชว์ก็ได้ ไม่เป็นไรพี่วิว ยังไม่ถือ ตั้งโชว์ไปถือว่าน้องเต็มใจให้ เดี๋ยวจะแปะอย่างนี้ เสียของแปะนี้เลย ใหญ่ๆเด่นๆ อันนี้แหละ โอเค คิดว่าได้เลย มันเหมือนรถพี่บิวอยู่นะ สีดำ น้องแบบงอน <laughs> โอเค ได้เล็กๆน้อยๆแล้วไปซื้ออะไรต่อ มาตกแต่งของพี่บีต่อ แต่ว่าอันนี้จะมา unbox อันนี้ เสื้อของ เอ่อ อะไรนะ โปรเจกต์พี่บิวเหมือนกัน โปรเจกต์เสื้อ Be Your Tour ของคุณเมย์นะคะ คุณเมย์บอกว่ามีอะไรมาพูดหลังบ้าน ไม่เป็นไร อย่ารีวิวตรงๆเลย Thank you for cheering our team and thank you for your love and support BuildJakapan แล้วสั่งสีน้ำเงินมา เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้ดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน ลืมกลางให้ดู ไม่ได้สิก่อนจะเปลี่ยน แต่แต่สั่ง เอ็กซ์ แอล มาเหมือนกัน แล้วน้องเป็นงานปาก วิวแอนทัวก็คือเสื้อมันน่ารักเขาก็เลยเรียกร้องให้ทำใช่ปะก็เลยทำโอเคแต่เรียบๆแต่ก็ดูน่ารักดีนะ น้องน่ารักใส่แบบเออสีน้ำเงินสีน้ำใจเด็กๆน่ารักดี อุ้ยเอาหนึ่งสองพับ <laughs> ปับโอเค ประมาณนี้ เอ้ยแต่ก็สวยนะ พอขึ้นกล้องอยู่ ถ่ายแล้วก็เออ น่ารักดี <laughs> น่ารักเชียว one two three น่ารักงั้นไงงั้นไง เอาไปมาอยากจะตั้งเป็นโมเดลรถเองนะเนี่ยโอ้ยทำเป็นคำว่าบิวดีไหมมาโอเค มาประมาณนี้แล้วกันเล็กๆน้อยๆ unbox ของเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งจะมาวันเขาเริ่มจะส่งวันที่ห้าก็คือปีนี้เราซื้อสามตัวอย่างที่บอกสามตัวนะครับพอน้องไปอยู่แดดน้องสวยจริงๆนะกำไรพี่บิวนี่คือต้องโชคนะเพราะว่าลงทะเบียนวันเกิดให้พี่บิวแต่ของพี่บิวให้มามีได้ก็คือลงฟอร์มอีป๋อใช่ป่ะวันเนี้ยก็คือวันที่สี่หลังจากไปดูคอนแบมที่หน้างานใช่ป่ะแล้วก็ไปเที่ยวต่อนู่นนี่ซื้อของซื้อของแล้วก็สองทุ่มวันเนี้ยกดบัตรฟรีของอีป๋อก็คือลงทะเบียนแต่คือแบบเฮ้ยทำไมต้องจำผิดจำชื่ออีป๋อผิดก็รักผู้ชายหลายคนอะเนาะมันก็จำผิดบ้างก็คือพี่จ้านน่ะชอบเรียกอีป๋อว่าหวังตาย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 โกตายตายอะหมาน้อยอะนี่ก็เลยไปหวังตายตายเหมือนกันแต่จริงๆอะอีป๋อชื่อหวังเจี้ย แล้วแต่ดุลพินิจแล้วกันไม่ได้น้องก็เสียตังค์เหมือนเดิมงานฟรีน้องก็คงจะไม่ได้เหมือนกันแหละ งานฟรีไม่เคยรักแยม งานเสียตังค์หลายรักแยมจัง แล้วก็เขาบอกว่าเขาเช็คทวิตเตอร์เออเช็คได้เลยค่ะก็คือปีที่แล้วไปดูหนังอีปอสามเรื่องเลยค่ะเสียตังค์สามเรื่องเลยค่ะ เช็คได้จังแล้วแต่ดุลพินิจแล้วกัน อยากไปงานว่างอยากได้มีสิทธิ์อะไรอย่างนี้บ้างอะ เอ้า คุณพี่ คุณพี่มีขาตั้งได้ด้วย อายา เอ้ยเลิศ น้องเลิศนะ เพิ่งรู้ น่ะเฮ้ยน่ารัก เนี่ยจริงๆอ่ะอยากปั้นที่เป็นรูปพี่บิวใช่ปะที่แบบจีนเขาชอบทำอ่ะที่แบบปั้นเอาดินเอาดินมาปั้นหน้าเองอย่างเงี้ย มันคงจะเป็นงานฝีมือที่แบบเนี้ยบจริงๆแต่เราคิดว่าเราทำไม่ลองไม่รู้แต่ว่า ไม่มีอุปกรณ์ เวลามันก็ไม่เหลือแล้วด้วยตอนนี้มัน เดือนห้าแล้วใช่ปะเดือนห้าแล้วมันเหลืออีกประมาณยี่สิบกว่าวัน ทำเท่าที่ไหวแล้วกัน แต่น่ารักดีกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาอะไรมา ตั้งอีก โอเคมาบอลนี้แล้วกันค่ะบุ๊บบุ๊ย ครับพอเท่าที่ไหว โอเคค่ะบ๊ายบาย